ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับหมอตุ้ยก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมาอยู่คลินิกนะคะ นี่คือคลินิกของคุณหมอตุ้ยค่ะ เตียง เตียงรักษาโรคสองเตียง นะคะ วันหยุดเราก็ ถือว่าเป็นการพักผ่อนนะคะ แล้วก็ได้ใช้ความรู้ดูแลคนไข้นะคะ คนไข้แต่ละวันก็ก็พอดีพอดีค่ะวันวันละ ยี่สิบสามสิบคนนะคะ พอพอดีให้ผู้เฒ่าได้มีเวียกทำนะคะ พอให้ผู้เฒ่าได้มีงานทำบ้างนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะ มันก็เซ็งนะคะ หมอตุ้ยจะเปิดตั้งแต่แปดโมง อันนี้ต้นไม้ที่คุณหมอตุ้ยชอบ ต้น แก้วสารพัดนึกค่ะ เป็นต้นไม้ที่หมอตุ้ยชอบมากนะคะ นะคะ ก็คือ หยูกยาต่างๆนะคะ ยาจำเป็นสำหรับคนไข้นิดๆหน่อยๆนะคะ คนไข้บ้านนอกคอกนาเรานะคะ เวลาเจ็บป่วยก็ ไม่อยากเข้าในเมืองนะคะ ก็มาใช้บริการคุณหมอตุ้ยได้นะคะ หมอตุ้ยวันนี้ก็ กินข้าวเที่ยงกับซุปเทานะคะ อาหารพื้นบ้านเราอร่อยอร่อยค่ะ เคยกินไหมคะ ใส่ถั่ว ใส่มะแว้ง เครือใส่ ปลาป่นนะคะ ใส่ผักแพรวนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ สำหรับคุณหมอตุ้ยก็มีแค่นี้ค่ะ